สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมองเล่นยาก เอาละวันนี้ว่างแล้วนะคะ เวลาห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ห้าโมงเย็นนะคะ พี่อ้อยก็ลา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  สโลแกนของพี่อ้อย ลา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  มีอะไรล่ะ ร้องเพลงเล่นดีกว่าค่ะ มีความสุขมากกว่านะคะ เออ เพลงที่จะร้องเนี่ยนะคะ เป็นเพลงเก่าแก่มาก ของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะคะ เก่ามาก เมื่อตอน สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ นานมากค่ะ เด็กสมัยนี้คงไม่เคยได้ยินนะคะ แต่จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงธาราระทม ก็คือสายน้ำแสนเศร้าอะค่ะนะคะ ธาราน้ำค่ะ ระทมก็ความเศร้า ลองจะร้องดูค่ะนะคะ เพลงโอ้โห นึกถึงเมื่อสมัยที่สมัยก่อนนะพี่จำได้ว่าพี่ยังตัวเล็กๆ แล้วก็เล่นน้ำอยู่นะ เล่นน้ำแล้วก็ฟังเพลงนี้ค่ะ ชอบมากฝังอยู่ในหัวใจเรามากๆเลยนะคะ อ่ะ เชิญฟังได้แล้วนะคะ ธาราระทมค่ะ ต้องใส่แว่นนะคะ แววยินแต่เสียง น้ำหลากมาเสมือนยิ่งพาน้ำตาข้าหลัง ธารารักเอ่ยรักเคยฝากฝัง ทำกลางแสงเดือนสำลังรักกลับอ้างว้างในคืนเดือนเพ็ญ รูปลอยปางหลัง ฟังฝากใจมาร้อยความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ มองเดือนครั้งใดมองใจไม่เว้น ค่ำคืนรักเอ่ยเคยเช่น แสงแห่งเดือนเพ็ญชายฟ้าราตรี รักจากพรากไป หาเพียงรอยอาลัยไม่มี สายน้ำยามเย็น ก่อนเคยได้เป็นสักขี เย็นแผ่วแววเสียงนาที ลายเสียงเสียดสีที่เย้ยดวงใจ โทษคำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนมารร้ายยิ่งรักจึงสลายตั้งปฏิฐานวอนไหว รักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด รักจากพรากไป หา เพียงรอยอาลัยไม่มี สายน้ำยามเย็นก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาทีใครเสียงเสียดสีที่เย้ยดวงใจ โทษคำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบาน ไป มนมารยิ่งรักจึงสลายตั้งปฏิฐานวอนไหว รักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด เอาละ